10 บาท นี่พี่ญาจะบอกให้นะไปขายขายดีตายเลยทอดฟรีอ่ะเออ
ร้อยหนึ่งได้
เอาไปคนละกองไป นี่คิดเขากองละ70 บาทพอเมทอดแป๊บเดียวจะเอาเขากำไร30 บาทเลยไง
ไม่ใช่พูดถึงซื้อเราไปแล้วไปขาย100 สบายเลยนั่นแหละ
<laughs> เออ เอากองละ70 บาทไปนี่มาดูคนซื้อแล้วเนี่ยเห็นไหมทอดเสร็จเนี่ย เออ เอามาอีกเอาหมูมาอีก
ไม่ใช่อย่างพี่ซื้อจากพี่70เอาไปขาย100ไง
เอาหมูมาอีก นี่ต่อไปนี้จะไม่เป็นพี่ญาคนรุมแล้วจะกลายเป็นพี่ญาคนโหด ไอ้หน่อยมาทอดเร็วๆ เร็วๆไอ้หน่อยมาทอด นี่มันง่ายเนี่ยมันทอดง่ายไหมหมูแดดเดียวเนี่ย
แต่เราเอาไปต้องเก็บในตู้เย็น
เออ ในตู้เย็นแล้ว
ตู้เย็นช่องไหน
เวลาต้องฟิตดิ
ช่องฟิตนะ
แล้วพอเราจะเอามาทอดเราต้องวางให้มันคลายน้ำแข็งแล้วมันจะต้อง แบบ หายเย็นก่อนนะ
ไม่เย็นนะ
อย่าให้เย็นลูกคนไหนไปทอดนะเอามาจากห้องฟิตใช่ไหมต้องวางให้มันไม่เป็นน้ำแข็งและมันไม่มีความเย็นนะถึงจะทอดได้ แม้มันจะไม่สุกข้างในไงเอามาลอง อีกทีนึง ลองมันจนแบบ นี่ นี่แม่โอ้ สุดยอดเป็นไงล่ะ
อันนี้ถุงมือเต็มๆใช่ไหมครับ
โอ้มาเอาเลยกองละ70 บาทขายโลดไอ้หน่อย
เต็มไหนดูหน่อย
โอ้เนี่ยขายไปเลยกองละ 70เอาเลย
กองละ 70 70 70ค่ะ
70 บาทโคตรถูกเออ
เอากองนี้ค่ะกองนี้หนูเอากองนี้
กองนั้นพี่ยาทอดเห็นไหมสวยเนาะ
เอาพี่ยาทอดเนี่ย
เออไอ้หน่อยไอ้หน่อย
สวย
เขาไม่เอาที่เองทอดเขาเอาที่เจ๊ทอด เขาไม่เอาที่ไอ้หน่อยทอดเอามาเอาอีกเอาอีก
แก้วเบาไฟให้พี่หน่อย
เบาไฟเร็วๆเบาไฟไฟต้องกลางๆนะอย่าไฟแรงมากนะ
ก็มา
เอาเร็วๆมานี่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 
ต่อมา
นี่นี่เวลาจะทอดทำอย่างนี้นะ1 2 3ทอดเลย เออ นี่
อร่อยค่ะอร่อย
ใช้น้ำมันเดียวกับหมูแผ่นได้ไหม
ได้เลย
อร่อยทุกกอง
ไม่ใช่ปัญหา ได้เลย
เพราะว่าทอดหมูแผ่นอยู่แล้วไง
ยิ่งทอดเร็วน้ำหนักยิ่งไม่หายถ้าทอดช้าน้ำหนักยิ่งหาย
ให้ชิมลอง
นี่ นี่โคเบียชอบ
35 วิ
นี่เป็นไงเสร็จ
จับได้แล้ว 35 วิ
เป็นไงสวยไหมไม่สวยก็เอาไปทีนึงเอา เออมาเลยคนไหนอยากเรียนวิธีทอดหมูนะมาเลยนะ มา <laughs> กองละ 70มา
เดียว ซื้อแบบไม่ทอดไปแล้ว
เอามาเลยนี่เป็นไง70 บาท
กองนี้
นี่พี่ยาจะบอกว่าไม่มีใครขายถูกกว่านี้แล้วโอ้ดูกองนี้ดิหนึ่งมาดู
โอ้ยกองนี้
กองนี้เอากองนี้
นี่
เอาแยกกองมาแล้ว
โอ้เป็นไงล่ะสวยไหม
สวยครับสวย
โอ้ สวยมาก
เอากองนี้เอากองนี้
อร่อยไหมดูลูกค้ากินได้หนึ่ง
อร่อย
เออ
ยกนิ้วยกนิ้ว
กองละ 70โคตรถูกอ่ะ ถูก